ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผมในคลิป Deck Profile วันนี้เราจะมาเสนอนี่เลย Oracle Think Tank นะครับสายซึคุโยมิผสมโมนากะนั่นเองนะครับ
ซึคุโยมิ ซึ่งแอทีก็เล่นซึคุ
ใช่
เด่นๆ
ก็อันนี้คือของมันเหลือครับ เราเลยจัดได้นั่นเอง ก็เริ่มกันเลยครับก็
แอทีอะไรเกินบ้าน ตัวเริ่มครับผม
ตัวเริ่ม เป็นสายซุคุแน่นอนครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อมาครับผม
จิเบียวชิ
เป็น heal trigger ครับสี่ใบ art ต้อง art แล้วแต่ศรัทธาครับผม เราจะศรัทธาแบบของเราอย่างนี้เอง
อ่ะโอเค
คือของมันเหลือเอาวางวางไว้ก่อนครับวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อ่ะวางไว้ก่อนเนาะ
วางไว้ก่อนครับผมอ่า
แป๊บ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  ปึ๊บอ่ะ
ต่อมา อ่ะคีครับ เริ่มมองไม่เห็นแล้วครับ สูงไปครับเดี๋ยวอย่ามึง
ไนเก้ครับ
น่ะในในเก้งครับไม่ใช่ในเก้สิ <laughs> เป็นหุ่นยนต์ในทีดีเรานั่นเองหุ่นรูปปั้นหินในทีดีเรานั่นเองคีเข้าครับชุดนี้เก่าหายากหาไม่ยากหรอก แต่ไม่ค่อยมีคนซื้อครับ แล้วก็
เราเรียนดีๆก็ได้อ่ะ
อ่ะต่อมาก็คีของ Battle Sister ครับ อีกสี่ และสุดท้ายครับคีลักเบิร์ดครับอ่านกนกแก้วตัวนี้ครับ อีกสี่ก็เท่ากับชุดนี้คีสิบสองครับผมฮิวสี่นั่นเอง trigger trigger กับเกรดศูนย์เราจะใส่อย่างนี้ครับผม อ่ะ ต่อไปครับผม เกรดหนึ่งครับผม ก็เป็นตัวทำนายครับผม เปิด top deck ไว้บนไว้ล่าง อย่างที่ Oracle ทุกสายใช้กันครับผมสามใบ แล้วก็ พีจีสี่ใบครับผม
พีจี
แล้วก็ จิมินี่ครับ ยืนแปดพันสี่ใบ แล้วก็ ซิคุโยมิ ล่างหนึ่งครับสี่ใบ ก็เกรดหนึ่งมีเท่านี้ครับผม ก็ตามนี้เลย ต่อมาครับผมก็เป็นตัว Red Eye ที่ไว้ชาร์จสามใบครับผม
ฮิตชาร์จครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ตัวปี๊ดเราเลยครับ Silent Tom ก็อีกสามใบนั่นเอง
แอดพีจะเรียกว่าเจ้าพ่อเรียกนี่ครับผม
ใช่ครับเรามาขู่เรามาขู่ขู่นี่เขา
แบงค์ใหญ่ไม่ชอบ
แล้วก็ ร่างสองของซิคุโยมิครับผมสี่ใบนั่นเอง ก็ต่อไปครับผม เกรดสามครับผม อ่า โมนากะครับ
สี่ใบ
สี่ใบครับ เพราะต้อง persona ตัวเองครับผม สี่ใบเลย แล้วก็
ชอบชอบ
อ่าอามาเทระเซอร์สองใบครับผม
มาเทสึ
และสุดท้ายก็เป็นซึคุโยมิ ร่างสองสองใบร่างสามสองใบครับผม เนื่องจากโดน restrict ครับ เลยใส่ได้แค่สองใบ
เลยใส่อามามา
ใช่ ก็การจัด deck นี้ก็เป็นในแบบของเราผมลืมพูดไป ก็
อ่ะ
ไม่ผิดไม่มีถูกครับว่าใครจะจัดยังไงก็ลองอันนี้เราทำเป็นเพื่อให้ลองดูกันเฉยๆครับว่าเป็นยังไงอะ
อ่ะ
ลองเทคนิคการเล่นนะครับ ตอนจะโยนให้แอดมินอีกท่านหนึ่งครับ เราแอดมินที่พูดเล่นไม่เป็นครับ ก็ง่ายๆครับ
อ่ะ
ตัวเริ่มเมื่อเมื่อเข้า turn ก็จั่วเสร็จปุ๊บ
เมื่อเข้า turn จั่วเสร็จปุ๊บเปิดห้าใบครับผมแล้วก็เอาไปวางไว้ใต้ล่าง
ใช่ อ่าก็คือถ้ามันมีเกรดหนึ่งอ่ะเอามาไล่ได้แต่ถ้าไม่มีเกรดห่นึ่งอ่ะก็เรียงแล้วก็ไปไว้ใต้กองนั่นเอง
ใช ใช่อ่าสมมุติปุ๊บ
อ่าเจอเจอ
ติดสายไปเรื่อยๆเนาะอ่าอันนี้เราจะถ้าเรามีโมนากะอ่าแอพีบอกวงเล็บเลยนะโมนากะนะปั๊บ ง่ายๆครับผม เอาอันเนี้ยไปไว้เลีย
ใช่
เพราะมันยืนมือหนึ่งได้
เนี่ยอ่ะต้องอธิบายก่อนว่าถ้ามันไม่มีร่างร่างของมันน่ะครบอ่ะตัวเนี้ยมันจะยืนเก้าพันไม่ว่าจะเป็น
มันจะกลายเป็นเก้าพัน
van หรือจะเป็น rear ก็ตามอ่าอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือจะผสมการเรียงเข้าไปจากโมนากะเขาด้วยโมนากะจะมี
ใช่
skill ในการเรียง
ใช่ครับผม
โดยการ Persona Blast นะครับผม
อ่า
ก็ตอน limit break ว่าไงครับแอดพี
ตอนนี้เบรกก็คืออย่างผมนี่ถ้าเรียงดีๆก็คือห้าสิบสิบห้ายี่สิบ
มันจะเรียงขึ้นก็คือมันจะเรียงขึ้นมาประมาณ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 เกือบเกือบยี่สิบใบนั่นเองอ่าเรียงง่ายๆใช่
หรือเปล่าวะ อ่าประมาณสิบห้า อ่าใช่แล้วก็ใช้โมนากะจะกลายเป็นยี่สิบพอดีถ้า ไอ พี ก็ทำก็ประมาณยี่สิบ
ก็
ปุ๊บก็เท่ากับว่าถ้า Persona ไปสักหนึ่งถึงสองใบ เพราะมันก็จะได้เรียง
ใช่
แล้วก็เตือนเรื่องอย่างหนึ่งก็คือ heal trigger ที่วนกับ deck ได้อย่าใช้เลย
ห้ามห้ามใช้เอาง่ายๆครับเทคนิคการเล่นคือก็เรียงเอาไว้ครับแล้วก็จำให้ได้ว่า
ใช่
มันมันมันถึงจุดที่เราเรียงไว้หรือยังแล้วก็มีไซเลนทอมอยู่ข้างๆกับจิเมนี่จิเมนี่ทั้งหนึ่งตัวเพื่อจะให้มันตีถึงหมื่นหกนั่นเองเพราะยุคนี้ยื่นหมื่นหนึ่งหมดแล้วก็มีตัวเช็คดวงแค่นั้นเองแต่ข้อห้ามของ
แค่นั้นเอง
deck คือห้ามใช้โรเซนเมกัส
ห้าม ใช่
กับ deck เด็กเด็ดขาดในการ boost และกับ deck
ถึงจะใส่มาก็เถอะ
ใช่คือเราใส่มาเพื่อจำอย่างเดียวถ้าใส่เข้าไปแล้วสับปุ๊บเจ๊งครับผม
ทำอย่างเดียว เจงครับ
เราจะไม่สามารถทำอะไรกับมันได้
เทคนิคครับไม่มีอะไรยากครับผม นับว่าเราเรียงอะไรไปบ้างแล้วจะถึงเมื่อไหร่แค่นั้นเองแล้วเราก็ไม่ต้องเป็นต้องบอกเขานะแล้วก็ตีเขาบอกปลาสองไดแล้วก็กดแวน
ใช่ ใช่ครับผมก็คือมันอยู่ที่ตอนที่เราเรียงนั่นแหละว่าตั้งแต่ร่างหนึ่งมา
ทั้งหมด ใช่
deck นี้เล่นไม่ง่ายแล้วก็ยากไม่ยากแต่ว่ามันต้องจำให้ได้
ไม่ยาก ใช่ก็เหมือนถ้าแอพีเล่นก็สองได้ไหม
คือ อ่าใช่มันจะอารมณ์ประมาณนั้นครับผมก็ deck นี้ก็จริงๆอ่ะมันจะ Oracle อ่ะเกือบทุกสายมันจะมีหวังที่ไซเลนทอมเหมือนกันเขาจะโยน
ใช่ครับผม
trigger อะไรให้ไซเลนทอมหมดอย่างถ้าสมมติ Vanguard อ่ะไซเลนทอมสองคี
ถ้าถ้าอยากสับเปลี่ยนก็ใส่ทอมไปสักสี่ใบอย่างเงี้ยได้
ใช่ก็แล้วแต่ครับผมก็อันนี้อันนี้คือ
แต่พอดีเราหมด
คือใส่คือเน้นใส่กับซึคุด้วยแต่มันจะได้มี
ใช่
soul พอให้ซึคุใช้
แต่แต่พอดีแอพีจะไลท์ติด
ใช่และมันจะ ride ติดมันคือเอาง่ายๆคือเซซึคุสามารถจะ ride ง่ายมากแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม
ก็เป็น
จะเปลืองมือน้อยหน่อย
ใช่ก็เป็น
ถ้าได้ติด
deck หนึ่งที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างแน่นอนแล้วก็เติมมือตอนที่มัน ride chain ไปเรื่อยๆได้ค่อนข้างดีครับผม
ใช่ครับแล้วก็กด
เรียงการ์ดได้ด้วย
ชิได้ด้วยตั้งแต่ต้นเกมถ้าเห็นกันเล่นกัน
ใช่ ก็ ก็สาย อาซึคุบวกโมนากะนี่ครับผมก็เป็นสายหนึ่งที่เรียกได้ว่าถ้าถ้าจำได้ก็เก่งอะครับแล้วคนจำได้ก็คือ
ก็เทพแน่นอน
มันมันเทพเลยข้างใน deck อะแล้วด้วยการที่คีเยอะมันอัตราการ drop คีใน deck มันค่อนข้างสูงครับ
ครับผม
ก็เป็น deck หนึ่งที่เล่นง่ายครับผมเนื่องจาก deck นี้ไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษก็มีเท่าที่เล่าไปครับ
<laughs>
ก็หมดหมดแล้วจริงๆครับผมก็ ที่เหลือก็มันอยู่ที่การเล่นของเราว่าเราฝึกมาหนักแค่ไหนกับการเล่น deck นั้นนั่นเองคือออร่า
ไม่มีอะไรมากครับผมถ้าแวนตีก็ยัดยัดแวนอย่างเดียวครับผมขี้อย่างเดียวครับผม
ออร่า ใช่ ก็คือ Oracle น่ะบอกตรงๆว่าสายเนี้ยเป็นสายที่ต้องมันต้องซ้อมค่อนข้างหนักเรื่องการจำ
เพราะมือไม่ได้หนา
ใช่มือไม่ได้หนาแต่ว่าถ้าเราจำได้แล้วเราเรียงถูกมันจะทำให้เราเล่นมันทำให้เราเล่นสายนี้ค่อนข้างเก่งมากและง่าย
ง่าย แล้วก็สะพรึงกลัวกับฝ่ายตรงข้ามว่ามันเลียงนะ
ใช่ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้า ชอบก็กดไลค์นะครับผม ถ้าติดตามก็กด subscribe ผมและฝากเพจด้วย Vanguard Fight Thailand ก็ deck profile จะมาทุกวันศุกร์นะครับผม ก็ครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมี deck ต่อไปมาเรื่อยๆ หลังจากนี้ก็การจัด deck ไม่ผิดไม่ถูกครับ ลองจัดดูตามความตามความถนัดของเรา อันนี้คือเราถนัดกันอย่างนี้ เราเลยลองเสนอเลขของเราให้ทุกคนได้ดู ยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand ครับผม ก็จะมีคลิป มีข่าวสารการแข่งข่าวสารนู่นนี่นั่นต่างๆ มาให้อ่านกันครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ